มหาวิทยาลัยสยามจัดเปิดห้องชมรมมุสลิม ซึ่งห้องนี้มีไว้เพื่อให้เพื่อนๆชมรมได้มาพบปะกัน นอกจากนี้ยังถือเป็นห้องเพื่อใช้ประกอบศาสนกิจทางศาสนาอิสลามอีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปถามที่มาของการเปิดห้องชมรมนี้กันค่ะ
And this is the new project that we are funded by Siam University. It is a new prayer room. It is kindly funded by the Dean of Siam University to be used as a place for praying and doing the club's activities. We are so proud that all of the activities we have done are now recognized by a large number of people, and we have seen an increasing number of Muslim students coming to Siam University. This is the reason why we need a larger room for our members, and we are very grateful for what our dean, Dr. Pornchai Mongkolvanich, have contributed to all of our projects, especially to this new fabulous prayer room. Thank you very much.
I hope that these facilities will be used by the Muslim student and also not only for praying but also for, as you said earlier, many other activities that you wish to do.
I think that we are really lucky to have you as the educators and have all of the experience to give the word of wisdom to our Muslim students in our country. And I also think that what the educator should do is that trying our best to preserve the peace and peaceful coexistence among the people in various regions. On behalf of Siam University, I'd like to thank Professor Jalaluddin and then Professor Ansari to give us the honor to be the one who really opened, and also like to thank again for you for your continuous support since the beginning of our Muslim club. Thank you very much.
ที่จริงเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ท่านอาจารย์จิรดาพิริยศาสตร์เนี่ยเข้ามาทำงานที่นี่ในปี 2541 แล้วก็ท่านอาจารย์ก็บอกว่าที่นี่ดีจังเลยที่ให้คลุมฮิญาบ แล้วก็ได้สอนได้ด้วย แล้วก็จะเป็นประโยชน์มาก เพราะว่ามีนักศึกษาอีกมากมายที่ต้องการที่จะคลุมฮิญาบ แล้วมาเรียนคณะพยาบาล แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เรียนในที่อื่นๆ ก็จะได้มาเรียนตรงนี้ แล้ว พอท่านอาจารย์มาเห็นว่ามีนักศึกษาอีกหลายคณะ ซึ่งเป็นมุสลิมแล้วก็ต้องการที่จะคลุมฮิญาบ แล้วก็อยากจะคลุมฮิญาบก็มาปรึกษาหารือ และท่านอาจารย์ก็ได้เรียนให้กับทางท่านอธิการบดีได้ทราบ แล้วก็ได้รับความเมตตามาก ท่านอธิการบดีบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าหากว่าคนเราเรียนรู้ด้วยความสบายอกสบายใจแล้วเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษาในการที่จะพัฒนาตัวเองได้
สำหรับการละหมาดในศาสนาอิสลาม คือการประกอบกิจบูชาสักการะอัลเลาะห์ด้วยการอ่านบทสรรเสริญและการวิงวอนในอาการต่างๆ เช่น ยืน ก้ม กราบ และนั่งค่ะ เราไปดูพิธีกรรมนี้กันค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆได้รู้ถึงพิธีกรรมของศาสนาอิสลามกันไปแล้ว เราไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆที่เคยเป็นประธานชมรมนี้กันค่ะ ว่าชมรมนี้มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้าง
สวัสดีครับ ผมชื่อนายมะรอบี สามะอาลี อยู่แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ ปีนี้เป็นประธานของชมรมมุสลิมมสยามนะครับ ตรงนี้ทางชมรมมีการจัดเปิดห้องชมรมใหม่ โดยท่านอธิการได้ทรงสร้างห้องชมรม นี้เป็นห้องสำหรับเด็ก นักศึกษาชมรมมุสลิมทุกคน และก็ในห้องชมรมนี้จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น กิจกรรมเปิดโลกมุสลิม กิจกรรมเหมือนว่ามีการประชุมโครงการต่างๆ เช่น โครงการบ้านเด็กกำพร้าอย่างบางทีก็จะมีการเปิดบวชของชมรม อย่างเช่น นัดประชุมเพื่อทำการเปิดบวชของเดือนรอมฎอนของเดือนศาสนาอิสลาม ห้องชมรมจัดอยู่ ชั้น 8 ห้อง 804/2 ครับผม
แม้ว่าชมรมนี้จะเป็นชมรมมุสลิม ก็ไม่ได้จำกัดให้เฉพาะผู้ที่นับถือแต่ศาสนาอิสลามเพียงอย่างเดียว แต่เปิดกว้างและรับเพื่อนๆที่นับถือศาสนาอื่นๆอีกด้วยค่ะ และเมื่อเพื่อนๆได้เข้าร่วมกับชมรมนี้แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมอย่างแน่นอนค่ะ